น้อยหน่าใครผิด น้อยหน่าไม่ผิดน้อยหน่าบอกว่าน้อยหน่าไม่ผิด ส่งยัง ส่งแล้วนานยัง2 อาทิตย์แล้วใช่ไหมความผิดใคร อาจารย์น้อยหน่าไม่ผิดน้อยหน่าไม่ผิดไม่ต้องร้องไม่ผิดไม่ต้องร้อง ใช่เนี่ยน้อยหน่าก็ไม่ชวนเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่ยอมให้อันนี้ไม่ใช่ความผิดน้อยหน่าแก้มส่งยัง ความผิดใคร ฮะความผิดหนูโอเคน้อยหน่าไม่ผิดนะหนูไม่ผิดนะโอเคไม่ต้องร้องนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่9
9ใช่ แล้วก็จริงๆจริงๆแล้วน้อยหนาเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
12
12แต่ว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์น้อยหนาตอนเย็นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่12เป็นวันหยุด
ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้มาเรียนเลย ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์น้อยหนา ซึ่งเราจะ
ด้วยการ
ด้วยการ
ไม่บอกดีกว่า เอ้ย เออ
<laughs> ก็อีกทีว่า วันนี้เราจะเซอร์ไพรส์น้อยหนาสำเร็จหรือว่าเราจะโดนมันปาของใส่หน้า
ไม่ของขวัญไง
เออของขวัญเพื่อนอาจจะชื่นชอบ
ของขวัญดีนะของขวัญดีมาก
ตื้นตัน ฝากถึงน้อยหนาหน่อยของขวัญเราจะเป็นยังไง
แม่ชอบแน่นอนค่ะ แม่นี้เออดีค่ะ
เดี๋ยวแม่จะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไงแม่จะน่ารักแบบอ๋อหนูใช่ไหมลูกที่ซื้อของให้แม่อะไรเงี้ยเออน้อยหน่าจะแบบประหยัดเงินไปอีกเยอะเลยอีกหลายเดือนเลยดูแล้ว
ใช่ หลายเดือนเลย
น่าจะอีกครึ่งปี
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีว่าวันนี้เราจะทำยังไงกันบ้างไว้เจอกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไป
กินข้าวแล้วก็จะไปเอาของเซอร์ไพรส์น้อยหน่ากัน จริงๆแล้ว ตอนเที่ยงเรามีไปทำอะไรอีกนะมีไปเตรียมแผน้
วางแผน โอ
มีไปเตรียมแผนว่าวันนี้เราจะทำยังไงให้น้อยหน่าแบบเสียน้ำตาให้เราใน วิดีโอครั้งนี้
เฮ้ยมันจะร้องไห้ปะ
เราว่าน้อยหน่าอาจจะร้องไห้ก็ได้
จริงเหรอแต่ว่าครูต้องดู
และก็รู้แล้วว่าน้อยหน่าเป็นคนกลัวเวลาคนดุกับใช้สายตาแบบ
อาฆาต
เออน้อยหน่าเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้มาก
เฮ้ยสีสวยจัง ไม่น้อยๆอยู่ข้างหน้าเราน้อยๆอยู่ข้างหน้าเรา
ไหน น้อยหน่าอยู่ข้างหน้าเราจะต้องทำให้น้อยหน่าตายใจให้ได้วันนี้
ไม่รู้เลยตั้งแต่ไม่รู้เลยพูดเสียงดังมากในห้องไม่รู้เลย
ไม่รู้แต่น้อยหน่ายังไม่รู้ไงว่าเราจะซื้อของไปให้ใครแล้วก็น้อยหน่าไม่รู้ด้วยว่าเขาจะโดนด่าเออเขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนด่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วเอาไว้ตอนที่ของมาส่งถึงเราแล้วเราค่อยเจอกันอีกที
จะไป
ไป
เราจะมาบอกว่าเราซื้ออะไรให้นันน่ะ
ไป
เย
ตอนนี้นะคะเราได้ของมาแล้วจากของขวัญให้น้อยหน่า
้ เราได้น้ำยาล้างจาน ระวังบอล
เดี๋ยวแผนวันนี้ที่เราคุยไว้คร่าวๆก็คือเราอะ แล้วก็จะให้ครูเยี่ยมเนี่ย ดุน้อยหน่าเรื่องที่ตอนนี้น้อยหน่ากำลังรับผิดชอบอยู่ใช่ไหมแล้วมันได้ไม่ครบแล้วพวกเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นหน้าม้าสาย support ให้เอง แล้วก็ของขวัญวันนี้ที่ให้มาคือ น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานแม่นี้
น้ำยาล้างจาน ไม่เกี่ยว
ต้องรักเรา
เราจะใช้ได้น้อยหน่าจะใช้ล้างจานได้อีกประมาณ4 เดือน
มีจานกระดาษแถมให้ด้วย
จะได้ไม่ต้องล้างบ่อยๆมีอะไรอีกนะน็อตมีสกอต
จะได้ไม่ต้องล้างจานเลย
มีเค้ก
ไบรท์ มีเค้กแล้วก็มีสกอตไบรท์สกอตไบรท์พรีเมียมด้วยนะน้อยหน่า
สกอตไบรท์มีสกอตไบรท์นี่
มีนี่ด้วยธูปเทียนพร้อมค่รบชุด
นี
ผมแขกรับเชิญพิเศษครับ
เห็นปะ ก็เดี๋ยวเราไปสวิตช์ใส่กล้องใหญ่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่เราไปเจอน้อยหน่าเพราะว่าวันนี้เราหลอกน้อยหน่าไว้ว่าเราจะไปถ่าย vlog ในโรงเรียนกันก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่เราสวิตช์กล้องเลยแล้วกันค่ะ
ถ่าย vlog ไปเลยฟู
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะถึงคาบสังคมแล้วค่ะทุกคนซึ่งเราก็เตรียมกันไว้ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเหมือนแบบว่าให้ครูเนี่ยดุน้อยหน่าใช่ไหมดุแล้วเหมือนแบบเริ่มโมโหแล้วก็สักพักหนึ่งเราอ่ะจะเป็นคนโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็จะเหมือนให้ครูออกมารับโทรศัพท์ข้างนอก
ต้องไม่แต่ต้องให้เขาตรวจล็อกเกอร์ด้วยดิ
ใช่เขาจะตรวจล็อกเกอร์เขาบอกว่าเขาจะตรวจล็อกเกอร์ด้วย
แล้วก็ค่ อยดู
จัดล็อกเกอร์ยัง
ยังไม่ได้จัด
โดนด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ทีนี้ใช่ไหมพอเขาออกมารับโทรศัพท์ข้างนอกเราสองคนก็จะออกมาเรากับมิวก็จะออกมาเข้าห้องน้ำแล้วเราก็เดี๋ยวค่อยๆเข้าไป happy birthday ทีเดียวแล้วเดี๋ยวก็ ค่อยโชว์ของขวัญ
เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนจะเสียน้ำตากันไหม
อันนี้ยังไม่รู้ของขวัญใช่ไหมว่าคืออะไร
น่าจะยังไม่
บอกแล้วเราบอกไปแล้วว่าเราซื้อมาแล้ว
ละเออใช่เรารู้ไปแล้วเราโชว์ไปแล้วว่าของขวัญเราคืออะไรเออ
โอเค
คิดว่าจะสำเร็จปะ
ไม่แต่ว่าน้อยหน่ามันร้องยากนะกว่าน้อยหน่าจะร้องไห้
แต่น้อยหน่ามันเป็นคนน้ำตาคลอเบ้าง่ายมากเลย
ไม่เราต้องปลอบ
เอองั้นก็แบบว่าขอบอกครูเยี่ยมเอาหนักๆเลยนะ
เก่งๆ
คิดว่ารอดปะ
น่าจะรอด
วันนี้แต่ว่าวันนี้พวกเราทำตัวลับๆล่อๆมากเลยนะรู้ตัวปะ
เออใช่รู้ตัว
เรียกน้อยหน่าบ่อยมากเลยนะวันเนี้ย
วันนี้เราแบบอยู่ดีๆก็ น่า
อยู่ๆก็
ต้องให้ครูเยี่ยม
น้อยหน่าน้อย
โอเค
ต้องให้ครูเยี่ยมเหวี่ยงๆแล้วก็โยนปากกาลงพื้นเลย
หน่า อยู่ๆก็
หุย
สงสารด้วยนะทำไมเราเล่นแรงเดี๋ยวเขารู้หมด
น้อยหน่า ร้องไห้ปะเนี่ย
เดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยววันเกิดเราเขามาเอาคืนขึ้นมาทำไงวะเนี่ย
โอ๊ยโฟกแอบฟังปะน่ะมีใครแอบฟังเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก รู้ปะ ไม่รู้ฉันกลัว
เออโอเคแล้วตอนนี้เรารอใคร
ต่อครูเยี่ยมมีแผน
ครูเยี่ยม
เพราะว่า
เพราะว่าเขาไม่อ่านแชท
โอเคไว้รอดูว่าเขาจะมาตอนไหน
โอเคค่ะไปดูกันเลยฟูอีกแล้ว
อีกแล้ว นี่ไงครูเยี่ยมมาแล้ว ไม่อ่านแชทเลยครู
ไป
ไม่อ่านแชท
วันนี้เราจะมาแกล้งคนใช่ไหมฮะ แกล้งใครครับ
น้อยหน่าน้อยหน่า
อ๋อเดี๋ยวเราจะแกล้งน้อยหน่า
เซอร์ไพรส์วันเกิด
เซอร์ไพรส์วันเกิดเดี๋ยวครูจะดุน้อยหน่า
สั่งบีบงานก่อนบีบงานยัง
ต้อง
บีบก่อนบีบก่อน
มี professional อยู่แล้ว
professional
ต้องโยน iPad ลงพื้น
เดี๋ยวหน้าพาให้
ไปแล้วจบแล้วจบแล้ว
เนี่ยเหรอครูก็ต้องบอกว่าผมขอโอกาสห้องผมอีกสัก 2-3 อาทิตย์แล้วถ้าเกิดเขาด่าครูขึ้นมาทำไงอ่ะ โป๊ะ ต้องทำไงแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้อ่ะ คุณต้องทำอะไรงานครับ นิวส่งยัง ส่งแล้ว อยากได้เงินยัง อยากได้แล้ว ส่งเมื่อไหร่หนูส่งเมื่อไหร่ อาทิตย์ก่อนนานแล้วเนี่ยต้องมารอเนี่ยเพราะใครเนี่ย เพราะใครครับ ไม่ใช่เพราะในหนังก็ได้เพราะใครล่ะ ทำไมต้องมารอนิวตอบดิเพราะใคร ตอบที่เพราะใครเนี่ย มอบหมายหน้าที่ให้คนนี้ไปแล้วเพราะใครครับ เพราะใครพูด พูดสิ เพราะในหนาเหรอ เนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเพราะในหนา บอกว่าเพราะใคร ที่มันต้องได้เงินช้าเนี่ยเราส่งนานแล้วใช่ไหม เพราะใคร เพราะใคร หน้าที่ใคร หน้าที่ใคร หน้าที่ใครพูด น้อยหนาใครผิด น้อยหนาไม่ผิดน้อยหนาบอกว่าน้อยหนาไม่ผิด ส่งยัง ส่งแล้วนานยัง2 อาทิตย์แล้วใช่ไหมความผิดใคร อาจารย์น้อยหนาไม่ผิดน้อยหนาไม่ผิดไม่ต้องร้องไม่ผิดไม่ต้องร้อง ใช่อ้าวเนี่ยน้อยหนาก็ไม่ชมเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่ยอมให้อันนี้ไม่ใช่ความผิดน้อยหนาแก้มส่งยัง ความผิดใคร ฮะความผิดหนูโอเคน้อยหนาไม่ผิดนะหนูไม่ผิดนะโอเคไม่ต้องร้องนะ แล้วคนที่ส่งแล้วทำกันยังไงโฟก ก็ไปทำแทนไหมเพราะน้อยหนาเขาทำไม่ได้อยู่แล้ว ฮะ โฟกก็ไปทำแทนไหม หรือใครจะทำแทนน้อยหนาน้อยหนาไม่มีความรับผิดชอบแล้ว มีใครจะทำแทนไหมครับ โฟกอ่ะโอเคโฟกก็ไปทำแทนน้อยหนาน้อยหนาไม่มีความรับผิดชอบแล้ว นะไปบอกโฟกขาดอีกคนไปคุย เอาไป ครั้งที่แล้วที่ได้นำเสนอมีกลุ่มไหนที่ยังนำเสนอแล้วไม่ได้คะแนนครับ มีไหมหรือได้คะแนนหมดแล้ว ได้คะแนนไปแล้วโอเคสมุดขึ้นมา สมุดอยู่ที่ครูเหรอ โอเคครับ เปิดหนังสือครับหน้า88หนังสืออยู่ ไหนนะ ช้ามากให้เวลา5 วินะ1 2 3 4 5นะ เอาไปหนังสือครับหน้า88นะ ตรวจล็อกเกอร์ดีกว่าไหม สุ่มตรวจนะ
ดี ดีครับดีครับ
ก็ดูวะเดี๋ยวกูสุ่มเองก็ได้19เรียบร้อย20ใครที่20ครับ ไม่เรียบร้อย21เรียบร้อย22รอบ ของใคร24
ยกมือ23ของใครหรือ22ของใคร อ่ะไปเก็บให้เรียบร้อย ตึงๆนะวันนี้ตึงเครียดมากเลย เอาไปหนังสือครับหน้า88ดูนะเราเรียนไปแล้วบทบาทและการของสถาบันทีนี้พอเรารู้บทบาทสิ่งที่รู้ตามมาก็คืออะไรครับ เรามีบทบาทมีหน้าที่ยกตัวอย่างเช่นสถาบันทางสังคมที่เรียกว่าสถาบันการศึกษามีคุณครูมีนักเรียนนักเรียนมีหน้าที่อะไรครับ คุณครูมีหน้าที่บทบาทของคุณครูนี่คือบทบาทคุณครูหน้าที่คือ คุณครูมีหน้าที่เรียนอะไร คุณครูมีหน้าที่สอนนักเรียนมีหน้าที่เห็นไหมนี่คือหน้าที่มาพร้อมกับบทบาทต่อจากหน้าที่บทบาทเขาเรียกว่าสิทธิและก็เสรีภาพทุกบทบาทแต่ละบทบาทมีสิทธิที่ไม่เท่ากัน คุณครูมีสิทธิอะไรบ้างครับ คุณครูอันนี้คือหน้าที่สิทธิคืออะไรครับ ถ้าคุณครูเป็นข้าราชการคุณครูก็มีสิทธิที่จะได้รับการรักษาพยาบาลฟรีในโรงพยาบาลรัฐนี่คือสิทธิสิทธิจะตามด้วยคำว่าเสรีภาพ ไม่โทรหากูเหรอไม่มีมันคือโทร ฮัลโหลไม่รับ ว่าไง ว่าไง ว่าไงครับ ว่าไงครับ สอนยัง อ่ะ เดี๋ยว สิทธินักเรียนมีสิทธิอะไรบ้างครับ ทำไมสอนไม่ฟังเลยครับ ไม่ตอบไปแล้วนี่ก็ตอบหน้าที่ไปแล้วคุณครูมีหน้าที่สอนถูกไหมฮะก็บอกไปแล้วนักเรียนมีหน้าที่อะไรครับเรียนสิทธิของนักเรียนคืออะไรครับไม่น่าตอบ อ่ะ นี่คือกูต้องพูดย้ำอย่างนี้ตลอดเลยเหรอกูถามสิทธิกูไม่ได้ถามหน้าที่ อ่ะ สิทธิของนักเรียนคืออะไรครับไม่น่าดูดีๆนี่ที ครับสิทธิของนักเรียนครับ ตอบไม่ได้เหรอ แล้วหน้าที่ของนักเรียนคืออะไรครับ ไม่ตอบไม่ได้ที่นั่นเหรอ หน้าที่คือเรียนสิทธิคืออะไรครับ สิทธิของนักเรียนคืออะไรครับ นักเรียนได้รับสิทธิอะไรบ้างครับ อะไรนักเรียนรักษาพยาบาลฟรีเหรอ อันนั้นประกันอันนั้นประกันหนูทำประกันหนูถึงรักษาฟรี
คือสอนก็พยายามสอนนะ
แม่ชอบบ่นใช่ไหมว่าชอบให้ล้างจานใช่ไหม คือ จิ้งจกทอด แล้วก็ซื้อน้ำยาล้างจานมาให้
จะได้ไม่ต้องล้างจานบ่อยๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องล้าง อันนี้ใช้
เอาได้ออกมาได้ออกมาพูดความในใจกับ มา เพื่อน จะเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วก็ บังคับคุณครูให้คุณครูต้องทำแบบนี้คุณครูไม่ได้อยากทำเลย
โอ้
คุณครูไม่ได้อยากทำ
อ๋อ
ขอบคุณเพื่อนๆนะขอบคุณเพื่อนๆเอาไหมดอกเอาไหมดอก เอาไหมดอกเอาไหมดอก สะดุดขอบคุณเพื่อนๆเลยนะครับ
อ่า
รักเพื่อนไหม รักมากไหมเพื่อนรักเราไหม เพื่อนไม่รักเลย กูไม่ได้ตั้งใจทำนะพอดีนี่แหละข้างหลัง
อ๋อ
กู รับบทการแสดงดีสุด นะ คุณกับคนนี้ รับ
ร้องไห้
สุขสันต์วันเกิดครับแล้วก็เอาน้ำยาล้างจานไปเพราะว่าขอดูของขวัญด้วย อันนี้เพื่อนให้เพราะว่าน้อยหนามีหน้าที่ล้างจานแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook บ่อยประจำว่าแม่ใช้ล้างจานอีกแล้วคือแม่ส่วนอันนี้เนี่ยเพื่อนเอาไว้เพราะว่าถ้าล้างไม่ทันก็ให้ที่บ้านใช้จานกระดาษไปก่อน ถ้าล้างไม่ทันใช้นี้ไปก่อน อันนี้ไงนี่อันนี้ไว้ใช้ล้าง โอเคขอบคุณเพื่อนนะส่วนอันนี้เนี่ยเอาไว้สาปแช่ง สาปแช่งเพื่อนนะสาปแช่ง อันนี้ไว้สาปแช่ง นี่อันนี้เลือกเลยนะว่าจะเอากลิ่นไหนมีหลายรสชาติเลยนะเพื่อนให้มาของขวัญวันเกิดให้ ขอบคุณค่ะ
เออกับ
ไป ตั้งใจเรียนครับ เดี๋ยวน้อยนาจะรวบรวมสมุดบัญชี มาให้คุณครูภายในวันจันทร์นะ
อะไร
อาคาร
ให้โฟกไปแล้วไง
ไม่อันนั้นการแสดง
ของขวัญ
ถือแบบนี้
โอเค
มึงถือกล้องเป็นไหมเนี่ย
ความรู้สึกของน้อยหน่านะคะ
ความรู้สึก
ก็คือน้อยหน่าร้องไห้
นะคะ ก็รู้สึก อายอะ ความรู้สึกนะคะ
เร็วเลย
ก็รู้สึกว่า ตกใจแล้วก็แบบว่าหดหู่มาก เพราะว่า เพื่อน แบบไม่อยู่ข้างเราเลยสักคนนึง
มีเขาอะ
ครูก็ ไม่ ครูก็ดราม่าใส่แล้วครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะไปแกล้งครูเยี่ยมพลพลเยี่ยมมันโฟกัสผิดอะและครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะไปแกล้งครูเยี่ยมพลพลเยี่ยมกันค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
กินถือหน่อยดิ